มาแล้ว
ช็อตเด็ดอะ
ช็อตเด็ดเอ
<laughs> หลังหลัง
อคันสุดท้ายหมาย
หลังสุดท้ายเหรอ
เดี๋ยวขอดูไหนก่อน
ดูดูดีเลย <laughs>
ครับเมื่อคืนได้จากเมื่อคืนได้ลูกมันไปครับ
หลังนี้สองตัวเห็นปะ
จำได้ไหมครับเมื่อคืนคันหลังเนี่ยสองตัวครับช็อตเด็ดสุดท้ายครับ
นี่
เช้านี้แม่นมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ ปาด นี่แหละ
นี่แหละครับตัวที่ตามหาอยู่
แมว โอ้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากเมื่อคืนเนาะ ผมมาดักไปครับพี่จุก แล้วก็ยามไปรอบนึงครับ มือมือว่านนี่เอ้ยมือคืนนี่เนาะ
เมื่อคืน
ยามไปรอบนึงครับเช้านี้ก็เลยมาเก็บกัน
สวยแล้ว
<laughs> สวยแล้วครับ
<laughs>
ข้าพากันตื่นสวยอยู่มีธุระอยู่ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าเช้านี้สิได้โตวะ จากเมื่อคืนได้ไปยักตัวนะเมื่อคืน
สิบเอ็ดตัวครับ
เมื่อคืนได้ไปสิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยวเช้านี้กับสิบห้า เอฟ ซี พยายามครับ ไปครับรุ่นน้ำกัน
ครับ เอานี่ ตายวะเนี่ย
<laughs> ตายบ่
โอ้ไม่ตาย
ว่าตายครับ ตัวแรกแหกมานของเศร้านี่ครับ
โอ้หน้าหน้าอุดูดเลย
<laughs> แย่แล้ว
โอ้ ผอมจริงวะ มาแล้วครับแต้มแรกของเช้านี้
เกือบได้กินแห้ว
อือหือเกี่ยวเลย
โอ้
นี่ครับ
ไม่ได้กิน
แต้มแรกท้องขาว
เออ
แต่ตัวใหญ่อยู่ครับ
ไม่ได้กินแห้วแล้วครับ
อืมเช้านี้ อย่างน้อยก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้ว
<laughs> มีตัวหนึ่งแล้ว
นี่
นี่ครับ
ครับผม ปึ๊บ เอา ตัว
<laughs> มาอีกตัวครับ
ตายยังเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้เมื่อคืนก็ลั่นใช่ไหมตัวนี้
เออลั่นโอ้ เดี๋ยว เขาเมื่อคืน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กัดยาไป ปุยลุยปุยลุยเลย นี่ครับเห็นกันไหมครับนี่ ติดเอวเลย
ติดเอว
โอ้ ใช้ดีครับนี่ครับ
อืม
เฮ้ย
เก็บแล้วครับ
จัดเก็บแต้มที่สอง
แต้มแต้มสองนะ
มันอุลุดอุลุดเลย
เออ <laughs> ตัวใหญ่อยู่นะ
มา
ขนาด
เอาครับแต้มเท่าไหร่นะสาม
สาม
โอ้โห
แต้มที่สามครับ
ตายเว้ยเฮ้ยติดตายเลยอะ
อืม
แต่ไซส์สวยอยู่ นี่ครับ โอ้ เมื่อคืนตรงนู้นก็ได้ไปตัวนี่ตัวหนึ่ง
ทองขาว
นี่ครับ ไซส์
อืม ใส่งามอยู่ ทองขาวใส่งาม
หน้าบวมเลย นี่ครับผม สายสวยอยู่
สาม
สามตัวละ
นี่ครับอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวของเช้านี้ ทองขาวครับ นี่ครับ ตัวที่เท่าไหร่สี่ดีวะ
หกแล้วอ่ะ
เอาหกแล้วบ่
อืมน่าจะหกแล้ว
แป๊บเดียว
ไม่สี่ก็ไม่ไม่ห้าก็หกอ่ะ โอ้โหใส่ตัวนั้นนะ
<laughs> ได้ตัวนั้นอีก จะกินในตัวนั้นอย่างเดียวเลย
เฮ้ยอะไรมามานี่ เฮ้ยคันนี้ล้มไปงั้นนะ
มีจิต ช็อตเด็ดป่ะ
เด็ดขาดเฮีย
ไอ้ยะ
ขาดนี่
มันกัดเหรอ
กัดเลยนี่นี่ ฟุยฟุยเลยอะ
เออ ไม่ทำไมกัดได้วะ
เอวเหรอโอ้เป็นโลบ้างนี่
<laughs> กัดเฉย กัดขาด
อืม
หลังสุดท้ายอีกแล้วครับเนี่ยเอา จะมันนะหลังสุดท้าย
แม่มันด้วยวะไอเหลือมบอกว่าไม่รู้
<laughs>
คนนี้ขอดเด่นก็เขา
ฮาเลย ช็อตเด็ด เขาเคยไป
โอ้ยแม่มันมาแล้ว
<laughs> ช็อตเด็ดอะ
ช็อตเด็ดเอ
<laughs> ห้ลังหลัง
ยคันสุดท้ายมาดิ
หลังสุดท้ายเหรอ
เดี๋ยวขอดูหน่อยก่อน
ดูดูดีเลย <laughs>
ครับเมื่อคืนได้จากเมื่อคืนได้ลูกมันไปครับ
หลังนี้สองตัวเห็นปะ
จำได้ไหมครับเมื่อคืนขันหลังเนี่ยสองตัวครับช็อตเด็ดสุดท้ายครับ
นี่
เช้านี้แม่มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ ปาด นี่แหละ
นี่แหละครับตัวที่ตามหาอยู่
แมว โอ้ พอเริ่มเลยครับมัว
แม่มันจริงด้วยครับ
โอ้
อืม
ใส่เบอร์เริ่มเลย
เดี๋ยวแกะให้ดู หนีบมือสิ อืมยอดเลย
โอ้มาในเรือ ว้า
เอาละ
โอ้ไซบิ๊กอะ
นี่ครับ
โอ้
โอ้คนหลังนี่
ไม่ธรรมดา
แต่ฟันยังไม่ค่อยเหลืองเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> เอาละครับโอ้ไม่ก็จะไม่เจอซะแล้วครับ
มาดูครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
คันนี้ครับหนึ่งหนึ่งหลังสามตัวครับนี่
<laughs> หนึ่งลังสามตัว
โอ้ นี่ครับ man of the match ของวันนี้
เออโอ้โห
หนึ่งหลังสามตัวสุดยอดเลย
เจ๋งเจ๋งไอตัวนี้เจ๋ง
เออตัวสุดท้ายแก
ลังสุดท้ายอีกแล้ว
หนูอยู่ในท่อจริงๆด้วย โคตรกระหายเหมือนเดิม เข้ากลางเนี่ยไม่รอดเนี่ย แน่นอนวะเนาะ
หลังนี้แน่นอนจริงๆ
กับเหล็กเนี่ยถ้ามันลั่นก็ไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่นะถ้ามันโดนนะเนาะ
เออ เข้ากลางตัว
โอ้ บอกไงน้ำหอมเป็นไง
หอมปีคาด เฮ้ยยังวิ่งอยู่เลยนู่นนู่นนู่นตัวใหญ่นะ
เออหาตกใจร้องเฮ้ยนี่ก็งูอะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ไอ้เหี้ย ตีหนูกลางวันไง
ถ้าไม่ค่ำก็จะได้ดักอยู่นี่ กับเหล็กค่ำไว้วานอ้างยังดีอยู่เลยวิ่งอยู่เมื่อกี้ก็วิ่ง
ไอ้พวกนี้กลับเช้าอ่ะกินร้านอาหารนะ
ตอนนี้ครับ ผมกับพี่จุกก็ได้มายามเรียบร้อยแล้วครับ เก็บกลับมา เพิ่งมาถึงครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิง
สรุป
สรุปยอดครับของเสาร์นี้ครับ ว่าสิได้ยักโต
อ่ะครับผม
เอาโชว์ให้เบิงแน่ปั๊บ
หนึ่งตัว
อ่าหนึ่งตัวครับ เป็นหนูทองขาวครับหนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว ทองขาว
สามตัว
สามตัว
ตัวน้อยครับตัวเนี้ยไซโล
<laughs> ไซโลเดินมันเลยไซโล สามตัว
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วครับ เอาวันนี้สี่ตัวแล้ว
ห้าตัวครับผม
หาแล้ว ทองขาวอีกตัวหนึ่งครับตัวงามเติบ ห้าตัว
ไอ้อันนี้ถ้าดูเลยตัวเนี้ยนี่หลังสุดท้ายครับโอ้ย
<laughs>
นี่ครับโอ้ดูลมดูลมดูลม
โอ้
ไอ้ตัวนี้ หลังหนึ่งติดสามตัว
อืมเมื่อคืนสอง
เมื่อคืนสอง
เสาอีกตัวหนึ่ง
หลังสุดท้าย
แล้วก็เป็นหลังสุดท้ายพร้อม
โอ้ยเอาละครับ
ตาม ตามล่าจนเจอครับ
ครับผม
หนูพุกไง
ครับผม สายใหญ่เลยครับ
เออ
ยอดครับ
แจ๋ว
นี่แจ๋ว
ก็เดี๋ยวเสาร์นี้ครับผมก็จะเฮ็ดหนูกับพี่จุกสไตล์เก่าแล้วครับล้นแก๊ส แล้วก็สิกลับบ้าน
ครับผม
วันนี้วันหยุดบ่ได้ไปทางใดหรอก
ก็คืน เมื่อคืนสิบสิบเอ็ดตัว
อืม
เช้าอีก
โต
หกตัว โอ้ สิบเจ็ดตัวแล้วครับถือว่าโอเคอยู่ครับ
เจ็ดตัวครับสิบเจ็ดตัวก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ
ครับผมครับผม
ก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับก็ขอบคุณหลายๆ แล้วก็สำหรับผู้ใดมักก็ กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปครับ
<laughs>
<laughs> กับ อ่าหนูพุกตัวใหญ่ๆครับเช้านี้นี่
นี่
มันมานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จากหน้าไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามีมือใดว่างก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งคือเก่าล่ะว่าเฮาสิไปไม้ใด แล้วก็ไปไส ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวข้างบนน่าจะหามาฝากอีกครับ <laughs>